อาจจะเป็นเพราะการสานทาธรรมรอบนี้ก็ได้ที่ทําให้พระปีนเสาวนั้นกลับใจยอมรับความจริงโลกมันไม่ได้เป็นดั่งใจคิดท่านต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงเรียนรู้ที่จะรู้จักการยอมรับความจริงเราไปควบคุมแรงลมไม่ได้หรอกท่านแต่เราสามารถควบคุมหางเสือของตัวเราเองได้พักผ่อนเถอะท่านพักผ่อนจากใจที่มันเหนื่อยล้าและเสียเวลากับเรื่องเหล่านี้ที่มันวุ่นวายมานานแล้วนะท่านซึ่งนี่เป็นบทสนทาธรรมที่เข้าใจง่ายแต่มันก็คือความจริงทั้งหมด หรือนี่อาจจะเป็นประกายให้ภาพป่นเสานั้นโลกเลิมเลิกล้มเปลี่ยนใจความบาดหมางที่มีต่อจารย์เบียร์ก็เป็นได้สามารถรูร้กจขาออื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับเพราะว่าเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงโลกมันเป็นอย่างนี้ท่านนะโลกมันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นมันอย่างที่เราชอบใจหรอกนะคนที่รักเราก็มีคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเราก็มีเราไม่สามารถจะไปควบคุมอะไรได้เลยนะ ทิศทางลมเราควบคุมไม่ได้นะนะแต่เราหันกลับมาควบคุมหางเสือของเราไปสู่ที่ของเราดีกว่านะยอมรับความจริงด้วยความกล้าหาญนี่แหละว่าอะไรคือสิ่งที่มันล่วงมาแล้วเราก็ต้องยอมรับนะเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้หรอกนะเราต้องหันเรือออกนะอย่าไปสวนทางกับโลกเดินตามพระพุทธเจ้าดีกว่านะเราจะไปมันพอๆกันนะท่าน สแสวงหาสันติบรรบทสแสวงหาการออกจากการยื้อแย่งแข่งขันเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตัดเอาไว้ชอบแล้วเนี่ยทางเนี่ยทางเราออกมาจากการยื้อแย่งแข่งขันแล้วเนี่ยเมื่อเราออกมาแล้วทําไมเราจะวนกลับไปกระทบกระเทียบวนกลับไปสอดเสียดวนกลับไปดูหมิน่นทําไมเราวนไปอย่างนั้นมันมาจากใจที่ทุกข์เพราะใจมันทุกข์มันก็เลยระบายออกทําไมคนถึงกระทบกระเทียบ ทำไมคนถึงสอดเสียดทาไมคนถึงดูหมิ่นกันนะมันออกมาจากใจที่ทุกข์นั่นเองนะแล้วในความเป็นผ้าเราจะไปกระทบก,กระเทียบไม่ได้มันเป็นศีลน,นะศีลของผ้าเนี่ยเรียกว่าสัมมาวาจานะการพูดจาเนี่ยต้องพูดในหลักของเหตุผลที่ตรงต่อความจริงไม่ได้พูดเพื่อจะไปยกตนข่มใครไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปเอาชนะใครเขามีความเห็นก็เรื่องของเขา แต่หน้าที่เราคือหันกลับมาเฝ้าดูใจที่มันบีบคั้นเนี่ยทำไมเราถึงอยากจะไปเอาชนะเขานะเขาทำได้ให้เขาทำไปนะหน้าที่ของเราคือหน้าที่ออกจากโลกเขาไม่งั้นมันจะไม่จบเราจะเดินหาทุกขนะ์ท่านคิดว่าคนเหล่านั้นเขาจะรู้จากศีลธรรมเหรอเขาไม่ได้รู้จากศีลธรรมนะเห็นไหมผลที่มันเกิดขึ้นกับท่านนะทั้ง กระทบกระเทียบทั้งดูหมินทั้งกระโดดถีบ<อ>ถ้าเรารู้จักศีลธรรมจริงเราไม่หาเรื่องให้ตัวเองหรอกท่านะเราไม่เดินไปหาคนเหล่านั้นหรอกนะเราต้องมองหาทางออกนะหาทางออกจากสิ่งเหล่านั้นเราจะให้โลกหมุนไปตามความเห็นของเรามันหมุนไม่ได้โลกมันหมุนไปตามความจริงหนะน้าที่เราคือการเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงว่าโลกมันเป็นอย่างนี้นะ อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราก็ต้องยอมรับเราจะไปบังคับป่าคนได้เหรอนะเราจะไปตามบีบป,ป่าคนนั้นเหรอมันไปบีตามไปบีป,ป่าใครไม่ได้หรอกนะหน้าที่เราคือยอมรับว่าเราบังคับเขาไม่ได้แต่เราต้องกลับมารู้สึกตัวเองนะว่าเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการเขาได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะแล้วก็ออกจากการแข่งขันออกจากการต่อสู้นะ ออกจากความเห็นผิดที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโลกนะท่านไม่ได้สอนให้เราไปเปลี่ยนแปลงโลกท่านสอนให้เรายอมรับความจริงของโลกนะไม่งั้นท่านก็จะโดนโลกลุมกระนำนะเหมือนวิ่งไปทางเหมือนวิ่งลงไปขวางทางรถนะรถก็จะวิ่งมาชนกระนำท่านพระอาจารย์นิดหนึ่งครับผมพระอาจารย์ประโยคเมื่อกี้ที่บอกว่าให้เรายอมรับความจริงของโลก ในวันที่ผมเข้าไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำพระอาจารย์ผมก็เป็นผู้หนึ่งที่มุ่งความดับทุกข์มุ่งเข้าถึงาการหยุดการเรียนว่ตาตไตเกิดในวัฏสงสารในขณะที่ผมบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งยวดนะฮะแล้วก็เห็นความอัศจรรย์แห่งธรรมแห่งจิตพระอาจารย์เชื่อไหมว่าเาจ้าว,วาดก็บอกว่าท่าน มัวแต่นั่งสมาธิเดินยังกรมบำเพ็ญเพียรนั่นแหละไปออกไปทำหน้าที่หน่อยเนี่ยไปกับอาจารย์หน่อยรับใช้อาจารย์หน่อยเข้ากรุงเทพหน่อยอาจารย์ในขณะที่จิตกำลังก้าวหน้านี่เราก็ถูกกระทำอย่างนี้หลายครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามเราก็เป็นอย่างนี้ทั้งๆท,งที่เราก็บอกว่า,าพระในวัดก็มีเยอะนะอาจารย์ทำไมไม่เอาเนนก็มีเยอะอยู่ข้างล่าง<ม>อะไรเงี้ย คือพอพอมันเป็นอย่างนี้ผมก็ออกจากวัดพอออกจากวัดเนี่ยไปอยู่คนเดียวไปอยู่ในป่าเราก็มาคิดถึงคํานึงถึงว่าอาหารเราจะต้องกินยังไงเราจะต้องอยู่ยังไงจะหากินยังไงพูดจ,จะบินธบัตท่<ใ>นร่าทนพูดใรมันร่วงม,มานานแล้วนะนครับท่านครับทีนี้มันมีนิดหนึ่งพระอาจารย์ก็คือว่าเวลาเราเข้าป่าผมเข้าไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำอาจารย์ในป่าในเขาในถ้ำเนี่ยที่หลีกเล่นผู้คนเนี่ยแต่มันก็มีเจ้าของ ก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็บอกว่าคุณจะเข้าป่ามาทําไมคุณจะทําให้สัตว์ตกใจทําไมมันไม่ใช่ที่อยู่ของคุณนี่อยู่ในวัดโน้นพระต้องอยู่ในวัดโน่นพระจะมาเดินทุด,ดงจะมาเข้าป่าเข้าเขา,ขา,ขาทําอันนี้ก็คือมันเป็นความจริงของชีวิตที่อาจารย์พูดถึงซึ่งเราไม่อาจปฏิเสธได้เลยในขณะเดียวกันเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าภิกษุเมื่อบิณฑบาตเสร็จแล้ว นะฮะพิจารณาฉันอาหารแล้วบอกเธอบอกว่าพระพุทธเจ้าก็บอกว่านู่นเรือนว่างน,นู่นป่าโกชัดนู่นเชิงผานู่นถ้าเธอจงมีสติตั้งกายตรงดํารงสติเฉพาะหน้านะะี่ยลมหายใจเข้าลมหบล,ลมหายใจออกทำใดที่ไม่รู้ก็รีบทําให้รู้กล้องอยู่ในส่วนประสาทผมผมอยากจะทําตรงนั้นพระอาจารย์อยากจะอยู่อย่างนั้นแล้วมันมีความสุขจริงๆด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกอาจารย์บอกว่าโลกให้เราเข้าใจโลกเห็นความเป็นจริง ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยคือนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงอาจารย์จะให้ทํำยังไงอาจารย์จะให้ทางออกยังไงท่านอยากท่านอยากออกท่านอยากออกจากทุกข์หรือว่าท่านอยากจะเข้าไปแก้ไขเขาล่ะผมเองตอนนี้เนี่ยคือคือผมผมใช้โอกาสนั้นผมได้ก้าวออกมาจากความทุกข์ในใจผมวันนี้เนี่ยผมอยู่ในก้าวของการอย่างอย่างจะพูด จะพูดตรงๆเลยก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงโลกอยากเห็นโลกวุ่นวายเห็นโลกสับสนเห็นโลกเ้อาร้นอยากให้โลกมีสันติสุขผมจึงนําเสนอโครงการสร้างศูนย์การกเรียนรู้วิสานาตอนนี้ท,ท่านต้องพาท่านออกจากทุกข์ให้ได้ก่อนต้องพาตัวเองก่อนท่านนะท่านจะเพิ่งมองไปไกลขนาดนั้นนะท่านต้องรักษาเตเองให้ได้ก่อนนะท่านต้องอยู่ในความเป็นปกติให้ได้ก่อน